ทีมงานตัวเลี่ยนขึ้นเลยครับ
เอาปากก่อนนะ
ทีมงานตัวเลี่ยน พี่เลี้ยงเดินนำหน้าหนึ่งคนนะน้อง แชร์เขาเลี้ยงเราเดินตามหลัง
ห้า ไม่แทงปากก่อนแทงปากก่อน อ๋อ ต้อง โอ้ ต้องรอผม คนเดียว
ทีมงานตัวเลี่ยนทุกคนขึ้นข้างบนครับ เข้าโกอูดครับ ทีมงานตัวเลี่ยนโกอูดขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย
จีนงเหรอ ในผม
ทีมงานตัวเลี่ยนขึ้นบนงานเลยนะครับ
ไหนเลยก็ลุยไม่
แล้วก็หู ดำแดงหูเนี่ย อันนี้ เดี๋ยว
มีที่ปิดเสียงไหม เดี๋ยวหาหลักกินไม่เป็นไร
พี่เลี้ยงเดินนำหน้าด้วยครับอย่าเดินไปตามหลังมันเฉียงยาวขนาดนั้นนะ
พงอะไรอาจารย์เนี่ย พงพอก่อนนะ
เดินนำหน้าเลยอันนี้ไม่มีไม่เชี่ยอาจารย์ออกเลยครับ
เดี๋ยวมัน
ถ้าไม่เชี่ยงที่อาจารย์ออกเลย
อาจารย์ติดกองเอา ใส่มือใส่มือ เรียงหมดเลยเส้นนะเส้นนะเรียงหมดเลย ขอทานนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจิ๊บปิดได้มี จากจิ๊บมีไหม ไม่เอามาเดี๋ยวจังหวะกู มีเดี๋ยวหา ทีหลังเก็บไม้พงนั้นได้เร็วกว่านี่เดี๋ยวหา เลี้ยงน้ำมัน
เอ่อ
ตรงนี้มาแทงตรงนี้
พี่เลี้ยงอย่าชนะ All photographer so please don't stay.
บ้าน